สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับการคิดดอกเบี้ยแบบทบต้นนะคะ ซึ่งจะเป็นเรื่องสุดท้ายที่เราจะสอบกลางภาคกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ มาดูกันก่อนว่าดอกเบี้ยคืออะไรนะคะ ดอกเบี้ยก็คือผลตอบแทนจากผู้ขอยืมเงินที่จ่ายให้แก่ผู้ยืม ซึ่งก็หมายความว่าเวลาที่เรานะคะไปยืมเงินของใครมา เราก็จะต้องจ่ายดอกเบี้ยให้กับคนที่เราไปยืมเงินเข้ามาค่ะ เป็นการลงทุนที่เงินของเรานะคะ ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เราเรียกส่วนที่เพิ่มขึ้นว่าดอกเบี้ยค่ะ และเรียกจำนวนเงินทั้งหมดว่าเงินรวม โดยเราจะมีสูตรของมันก็คือเงินรวมจะเท่ากับเงินต้นบวกกับดอกเบี้ย ต่อมานะคะ ดอกเบี้ยทบต้น ดอกเบี้ยทบต้นจะเป็นนกลไกการนำดอกเบี้ยที่ได้ทบเข้าไปกับเงินต้นทำให้เงินต้นใหม่มียอดสูงขึ้น พอเราไปคิดดอกเบี้ยรอบใหม่ ดอกเบี้ยก็จะเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นเมื่อนำดอกเบี้ยทบเข้าไปกับเงินต้นใหม่ก็จะทำให้มูลค่าของเงินมันสูงขึ้นเรื่อยๆค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันดีกว่าค่ะ ตัวอย่างการคิดดอกเบี้ยแบบทบต้นนะคะ ฝากเงิน 10,000 บาทกับธนาคารที่ให้อัตราดอกเบี้ย 3% ต่อปี โดยที่คิดดอกเบี้ยแบบทบต้นทุกปี ให้เราคำนวณเงินในบัญชีเมื่อสิ้นปีที่ N ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ มาดูกันก่อนว่าเมื่อสิ้นปีที่ 1 นะคะ เราจะมีเงินออมเท่าไหร่ สูตรของการคิดเงินรวมนะคะ ก็ได้แก่เงินต้นบวกกับดอกเบี้ย ซึ่งก็คือสูตรนี้ค่ะ ดังนั้นเมื่อสิ้นปีที่ 1 เราจะมีเงินออมก็คือเงินต้นของเรา ซึ่งก็คือเงินที่เราฝากกับธนาคาร ซึ่งก็คือ 10,000 บาท แล้วก็เขียนเงินต้นก็คือ 10,000 บวกกับดอกเบี้ย สูตรของดอกเบี้ยนะคะ ก็จะคือเงินต้น คูณกับอัตราดอกเบี้ยค่ะ ในที่นี้นะคะ เงินต้นของเราก็คือ 10,000 คูณกับอัตราดอกเบี้ย โจทย์ข้อนี้เขาบอกเราว่าธนาคารให้อัตราดอกเบี้ย 3% ต่อปี 3% ก็คือ 3 ส่วน 100 เขียนให้อยู่ในรูปทศนิยม แล้วก็ได้ว่า 0.03 ดังนั้นอัตราดอกเบี้ยของเราก็คือ 0.03 เราก็นำเงินต้นมาคูณกับอัตราดอกเบี้ย ก็คือนำ 10,000 มาคูณกับ 0.03 เราก็คิดเลขค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เราดึงตัวร่วมค่ะ ดึงตัวร่วมก็คือให้เราสังเกตว่าตัวหน้ากับตัวหลังนะคะ มีตัวไหนที่เหมือนกัน ตัวหน้าของเราก็คือ 10,000 ตัวหลังก็คือ 10,000 คูณอยู่กับ 0.03 ดังนั้นตัวร่วมของมันก็คือ 10,000 ให้เราดึง 10,000 ออกมาค่ะ ตัวหน้า 10,000 โดนดึงออกมาแล้วก็จะเหลือ 1 ตัวหลังเราก็จะเหลือแค่ 0.03 คิดเลขค่ะ ตัวหน้าคงเดิม ในวงเล็บนะคะ 1 บวกกับ 0.03 เราก็จะได้ 1.03 ค่ะ ดังนั้นนะคะ เมื่อสิ้นปีที่ 1 นะคะ เราก็จะมีเงินออม 10,000 คูณกับ 1.03 ต่อมานะคะ เรามาดูสิ้นปีที่ 2 กันค่ะ สิ้นปีที่ 2 สูตรก็เหมือนเดิมนะคะ ก็คือเงินต้นบวกกับดอกเบี้ย แต่ว่าเงินต้นของเราค่ะจะเปลี่ยนไป จากเดิมนะคะ เงินต้นของเราก็คือ 10,000 แต่ว่าพอเรามาคิดเงินต้นของปีที่ 2 เราจะต้องนำเงินออมในสิ้นปีที่ 1 นะคะ มาคิดเป็นเงินต้นของสิ้นปีที่ 2 ดังนั้นเงินต้นของเราก็จะเปลี่ยนใหม่กลายเป็น 10,000 คูณอยู่กับ 1.03 ค่ะ บวกกับดอกเบี้ย ดอกเบี้ยก็คือสูตรเดิมเลยค่ะ ก็คือเงินต้นคูณกับอัตราดอกเบี้ย ในที่นี้เงินต้นของเราที่เปลี่ยนใหม่ก็คือ 10,000 คูณกับ 1.03 และไปคูณกับอัตราดอกเบี้ยอีกทีก็คือ 0.03 ที่เราคิดกันไว้ สเต็ปต่อไปก็เหมือนเดิมค่ะ ให้เราดึงตัวร่วม แล้วก็ดูว่าตัวหน้ากับตัวหลังนะคะ มีตัวไหนที่เหมือนกันบ้าง ตัวที่เหมือนกันก็คือ 10,000 คูณกับ 1.03 ค่ะ ตัวหน้านะคะเราดึงออกมาแล้ว ดังนั้นมันก็จะเหลือ 1 บวกกับ 10,000 คูณอยู่กับ 1.03 ของตัวหลังก็ถูกดึงออกมาแล้ว ดังนั้นเราก็จะเหลือแค่ 0.03 ต่อมาเราก็คิดเลขเหมือนเดิมค่ะ ตัวหน้าคงเดิมก็คือ 10,000 คูณกับ 1.03 ในวงเล็บแล้วก็นำมาบวกกัน 1 บวกกับ 0.03 ก็จะได้ 1.03 เราเรียนกันเรื่องเลขยกกำลัง สังเกตไหมคะว่าฐานเหมือนกันคูณกัน ให้นำเลขชี้กำลังมาบวกกัน ดังนั้น 0.03 ตัวแรกยกกำลัง 1 ตัวข้างหลังก็ยกกำลัง 1 ดังนั้นพอเรานำมาบวกกัน เราก็จะได้ 1.03 ยกกำลัง 2 เราก็จะได้ว่าเมื่อสิ้นปีที่ 2 นะคะ เราก็จะมีเงินออม 10,000 คูณกับ 1.03 ยกกำลัง 2 ค่ะ ต่อมานะคะ เรามาคิดกันค่ะว่าสิ้นปีที่ 3 จะมีเงินออมเท่าไหร่ เหมือนเดิมค่ะ เงินต้นบวกกับดอกเบี้ย แต่ว่าเงินต้นของเราก็จะเปลี่ยนไป เงินต้นของเรานะคะ จะนำเงินรวมเงินออมเมื่อสิ้นปีที่ 2 ค่ะ มาคิดเป็นเงินต้นเมื่อสิ้นปีที่ 3 เงินออมของสิ้นปีที่ 2 ก็คือ 10,000 คูณอยู่กับ 1.03 ยกกำลัง 2นำมาบวกกับดอกเบี้ย ดอกเบี้ยก็คือเหมือนเดิมก็คือเงินต้นคูณกับอัตราดอกเบี้ย เงินต้นของเราก็คือ 10,000 คูณอยู่กับ 1.03 ยกกำลัง 2 คูณกับอัตราดอกเบี้ยของเราก็คือ 1.03 ต่อมาก็เหมือนเดิมค่ะ คือการดึงตัวร่วม หาว่าตัวหน้ากับตัวหลังนะคะ มีตัวไหนที่เหมือนกันบ้าง ตัวที่เหมือนกันก็คือ 10,000 คูณอยู่กับ 1.03 ยกกำลังสอง แล้วก็ดึงออกมาจากทั้งสอง ตัวหน้าโดนดึงออกไปแล้ว เราก็เหลือ 1 บวกกับตัวหลัง เราก็จะเหลือแค่ 0.03 สเต็ปต่อไปก็คิดเลขค่ะ 1 บวกกับ 0.03 เราก็จะได้ 1.03 ต่อมา สมบัติของเลขยกกำลัง ฐานเหมือนกันคูณกัน นำเลขชี้กำลังมาบวกกัน 0.03 ตัวหลังยกกำลัง 1 อยู่ค่ะ ดังนั้นเราก็เขียน 10,000 ก่อน ฐานของเราก็คือ 1.03 คูณกันนำเลขชี้กำลังมาบวกกันก็คือนำ2มาบวกกับ 1 เราก็จะได้ 1.03 ยกกำลัง 3 เป็นคำตอบค่ะ นักเรียนสังเกตไหมคะว่า เมื่อสิ้นปีที่ 1 ใช่ไหมคะ เราจะมีเงินออมก็คือ 10,000 คูณกับ 1.03 ยกกำลัง 1 พอมาสิ้นปีที่ 2 เราก็จะมีเงินออมก็คือ 10,000 คูณกับ 1.03 ยกกำลัง 2 พอมาสิ้นปีที่ 3 เราก็จะมีเงินออมก็คือ 10,000 คูณกับ 1.03 ยกกำลัง 3 ดังนั้นนะคะ โจทย์ของเราถามว่าจงคำนวณเงินในบัญชีเมื่อสิ้นปีที่ n เราก็สามารถสรุปได้ว่า เมื่อสิ้นปีที่ n จะมีเงินออม 10,000 คูณอยู่กับ 1.03 ยกกำลัง n เป็นคำตอบค่ะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็สามารถสรุปเป็นสูตรของการคิดดอกเบี้ยแบบทบต้นได้ค่ะ สูตรของเรานะคะว่าไว้ว่า เงินรวมณสิ้นปีที่ n จะเท่ากับ P คูณกับ 1 บวก r ยกกำลัง n โดยที่ P นะคะจะเป็นเงินต้นหรือเงินที่เราลงทุนค่ะ ส่วน r ได้แก่อัตราดอกเบี้ยต่อปีนะคะ ก็คือเท่ากับ i ส่วน 100 ก็คือเขียนให้อยู่ในรูปของเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็ไปแปลงเป็นทศนิยมเหมือนที่เราทำกัน ต่อมา n นะคะก็คือจำนวนงวดทั้งหมดค่ะ มีหน่วยเป็นวันเดือนหรือปี เรามาดูตัวอย่างกันค่ะ ในข้อนี้เราจะใช้สูตรกันนะคะ ข้อ 1 เขาบอกว่า ถ้านายปัญญานะคะฝากเงิน 10,000 บาทกับธนาคาร โดยธนาคารนะคะให้อัตราดอกเบี้ย 3% ต่อปี ธนาคารคิดอัตราดอกเบี้ยแบบทบต้นทุกปี ให้คำนวณหาเงินที่นายปัญญามี หากฝากเงินครบ 2 ปี เราก็มาไล่ตัวแปรกันก่อนค่ะ ตัวแปรแรกที่เราต้องหานะคะก็คือ P ตัวแปรที่ 2 ก็คือ R ตัวแปรสุดท้ายก็คือ N P ก็คือเงินต้น หรือก็คือเงินที่นายปัญญาฝากเงินกับธนาคารนะคะ ก็คือ 10,000 บาท R ก็คืออัตราดอกเบี้ย โจทย์ของเราบอกว่าอัตราดอกเบี้ยก็คือ 3% ต่อปี ดังนั้นเราเขียน 3% ในรูปของเศษส่วนก็คือ 3 ส่วน 100 เปอร์เซ็นต์ก็คือส่วน 100 ค่ะ แปลงให้อยู่ในรูปของทศนิยมก็คือ 0.03 N ก็คือจำนวนงวดมีหน่วยเป็นปี ดังนั้นในโจทย์ของเราก็บอกว่าฝากเงินครบ 2 ปี ดังนั้น N ก็คือ 2 ต่อมาเราก็มาแทนค่าในสูตรค่ะ เราจะได้ว่า เงินรวม ณ สิ้นปีที่ 2 จะเท่ากับ P ก็คือ 10,000 คูณกับ 1 บวก R ก็คือ 0.03 ยกกำลัง 2 ต่อมาก็ให้คิดเลขค่ะ ตัวหน้าเหมือนเดิมในวงเล็บ 1 บวก 0.03 ก็คือ 1.03 ยกกำลัง 2 เป็นคำตอบค่ะ ข้อสอบนะคะก็จะให้เราใช้สูตรแล้วก็แทนค่าโดยที่เราสามารถติดยกกำลังไว้แบบนี้ได้เลยค่ะ ไม่ต้องคิดเลขหาคำตอบค่ะ มาดูตัวอย่างอีกข้อหนึ่ง ข้อที่ 2 เขาบอกว่า สมชายฝากเงินกับธนาคารเป็นเงิน 90,000 บาท เป็นเวลา 4 ปี ธนาคารคิดดอกเบี้ยแบบทบต้นต่อปี โดยให้ดอกเบี้ย 1.5% ต่อปี ถามว่าเมื่อสิ้นปีที่ 4 นะคะ สมชายจะมีเงินรวมทั้งหมดเท่าไหร่ ก่อนอื่นเราก็มาดูตัวแปรค่ะ ตัวแปรของเราจะมี 3 ตัวก็คือ P ซึ่งก็คือเงินต้น R ก็คืออัตราดอกเบี้ย และ N ก็คือจำนวนงวด เงินต้นของเราก็คือเงินที่สมชายฝากเงินกับธนาคารนะคะ ก็คือ 90,000 บาท อัตราดอกเบี้ยก็คือ ธนาคารคิดดอกเบี้ย 1.5% ต่อปี แล้วก็เขียนอยู่ในรูปของเศษส่วนก็คือ 1.5 ส่วนด้วย 100 จะเท่ากับ 0.015 ส่วน n ก็คือเขาถามเมื่อสิ้นปีที่ 4 ดังนั้น n จะเท่ากับ 4 ตัวแปรของเราก็ครบแล้วนะคะ เราก็มาแทนค่าในสูตรค่ะ สูตรของเราก็คือเงินรวม ณ สิ้นปีที่ n หรือก็คือสิ้นปีที่ 4 ในโจทย์ข้อนี้จะเท่ากับ P ก็คือเงินต้น เงินต้นของเราก็คือ 90,000 คูณอยู่กับ 1 บวก R ก็คือบวกอัตราดอกเบี้ยก็คือ 0.015 ยกกำลัง n หรือก็คือยกกำลัง 4 ต่อมาก็คิดเลขค่ะ ในวงเล็บก็คือเราก็จะได้ 1.015 ยกกำลัง 4 เป็นคำตอบของข้อ 2 ค่ะ ข้อสอบนะคะก็จะออกประมาณนี้นะคะ ขอให้นักเรียนนะคะจำสูตรให้ได้ค่ะ นักเรียนก็จะทำข้อสอบในห้องสอบได้แล้วค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ